สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอเอาอู้อาอะโอ้ยขี้เดียดจะได้ลูกชายหล่าเอ้ย
ลองเพลง
พากันขี่รถไถเมื่ออีแล้วพี่น้องมีน้องแรม
สบายดีป่ะลูกอ่ะทูย่าดูลูกทูย่าทูย่าป่ะลูกกันทูย่า ทูย่า
บ่ได้ใส่ส่งอะนะโอ้ยอีหยังหลอกในคักแทนอะนะโอ้ย
เดี๋ยว เอื่อยบนได้หลอกใน
เดินทางต่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยขี่รถอันวีโก้คอยาว เดินทางอีกแล้วคุณกะลอกกับพ่อกะลอก
แทนน้ำเด็ดทุกที่
ยืนอยู่น่ะไปดำได้ทุกที่ เพิ่นม่านได้นี่นะ
เออมา
เออนั่งลงกู
เมื่อย
เป็นตาสั่งแท้ๆ
ยืนก็เมื่อย
ดักนะได้ลูกพระเจ้ามันหมุนแล้ว สิพากลับไปใส่อีกนะพี่น้อง แต่ละมือบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ลุยแต่ละมือก็ได้ มื้อนี้ก็มื้อวานนี่ก็ลุยเบิดมื้อมื้อนี้ก็สิลุยอยู่เบิดมื้อหรือแนวใด ใกล้สิฮอดครัวบ้านนาโมงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮะ
โดย
ฮะ คนทำ
เพิ่นพากันเฮ็ดครัวอยู่พี่น้องเอ้ย พากันเฮ็ดครัว โอ้ ทรายก็พอดีทรายหักหักขี่รถจักรมาน่ะบ่ได้เจือกได้
เออเร่งเลย
บ่ได้เร่งและค่อยลงนี่แหละ บ่ได้เจือกบ่ได้หยังได้นี่นะพอมันแจบเด้
ไปมาแพงก่อนแล้วลูกจะมาง่าย แม่ดอก แม่บัว
แม่น บ่แม่น ผู้หญิงก็ตักน้ำหรือว่าแนวใดเนาะผู้หญิงก็ได้ เออนั่นน่ะอีลอย
แม่นั่งหันหลังใส่แลมนี้ป้า
แน่ก็แลมโดดโลดโดดโลดแล่นไปเฮ็ดครัวนำเขาเลย อืมตลาดน้อย
จมเด้ เฮ้ย จม
เขากำลังเฮ็ดครัว
จมเด้แลมนี้ป้าจมเด้ เราเพลง เออปลาดำร้องดังๆร้องดังๆ
บาลัมบัมบาลัม
เพลงอิหยังฮะ โอเค
อ้าวแม่ใหญ่ว่ะแม่ใหญ่ให้รางวัลไวแท้พี่น้อง
เบิ่งสิแจกใบหาสิบพันให้
มึงไปใช่หางวัน ฮะ บอก
เอาแม่จะพาดเขาบ่แม่
เนาะ
ผู้พันได้ผลสีเกต
แม่จะเด็ก
ปา
ห่วย
อืม
ดขี้เก็บ
ซื้อเอาเฮ้ย สิบพัน
มึงว่าหยังฮะ
อ้าว ปันกันสู่
ได้รับรางวัลแต่เช้าแท้พี่น้องเอ้ย <laughs>
อืม อ้าวปันกัน
บจุบัตร
ของกู ของกูอัน
เอาเอานะแม่เก็บเอานะแม่
เอาแม่ก็เดี๋ยวว่าห้องเฮาใบนะก็ได้
ได้อยู่ ยี่สิบเจ็ดโลแม่นบ่แม่ ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบหก
เจ็ด
เอาซิงเล่าหรือซิงเฮา
จริงเฮา
ที่เด็กเสียทำติดมือนะฝากเงินมาบ่
บ่ได้ผากและเงินในทงของกูนี่แหละ
ก็แจ้วพี่น้องเสียเอาเมื่อกินอยู่
โอ้แล้วงานเท่าดาวผมก็จังสิเอาหา
เฮ็ดมาทำกินได้บ่เนาะ
น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนะ
ไปไปนำมัน
ผงนัว
ฮะ
และ
และ
อืม
ใส่รสดีพี่น้องอืม
รสดีแม่เทสเด้
ต้นต้นเออเนาะเนาะ เนาะ
น้ำลายแตก
หน้า
ซื้อเอาได้นี่
เนาะ
<laughs>
น้ำลายแตกพี่น้อง
ว่าหยอกพี่น้องเอ้ย
ยั่วๆพี่น้องรอรุ่นรอส้มอยู่ต้นมะขามนะพี่น้อง อันนี้ แจ่ว น้ำปลา
อืมแต่น้ำปลา
บ่ได้บ่
บ่บ่
อันนี้คือข้าวคั่ว รั่วๆพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตก ใส่แล้วน้ำเป็นนวล
โอ้น้ำปลาหลายโพด
ใช่แล้วยัง
น้ำปลาหลายโพด
เอาน้ำตาลลงจักหน่อย
ใส่อีกกันนะนะเอาขัวนะ ก็เป็นนัวนะ เห็นเป็นเขียนๆยังกินผัก อันนี้น้ำปลาหลายโพด
เราเบิ่งแล้วส้มอยู่ต้นมะขามนะพี่น้อง ฮ้ายพี่น้องเอ้ยเอาลีกเพิ่นอยู่ผู้ผู้ เดวเดวอยู่ผู้ผู้งาบอนงาคามติ่งผู้พี่น้องเอ้ยผู้ ก็สูงเติบพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันจำเป็นเนาะหาเงินหาคำด้วยความสูงนี่แหละพี่น้องเอ้ย ความทุกข์ความยากลำบาก พอได้ซื้อ มักพริกมักพาย มื้อนี้ก็ได้รับรางวัลแล้วกับน้องอื่น ห้องห้องก็ได้มะขามน้อยเดียวหนึงเนาะ
น้ำอย่าเลยน้ำ
ห้องก็ได้มะขามน้อยเดียวหนึ่ง พอน้องแทนยังบ่ทันได้มาพอน้องแทนว่าสิมาน้ำลังยังยังบ่ทันได้เห็นสอดอยู่
โอ้ขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ ขอโทษด้วยนะ
ถ้าเก็บได้ปะได้ประมาณนั้น เพื่อมันค้างมันยังกระถามันลงมาเบิดก็สิได้ประมาณกระสอบหนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้มันค้างมันยังนำผู้ เพิ่นพันลงมา อื
เห็นเห็น
ม
โยมหนึ่งไปโรงเรียน
แสดงว่าดกหลายเติบเนาะย่าพี่น้องเพิ่นไปเก็บหมักแตงมาให้หลานชายเพิ่นพี่น้องให้น้องแทนแม่น้องแทนก็บ่ได้เห็นเพิ่นแต่เฮงเฮิงแล้วเพิ่นก็จ้อยหลายเติบอยู่
ยามาก
ย่ามากหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้เห็นเพิ่นแต่เฮิงแล้วจ้อยจ้อยพี่น้องเอ้ย
หลายคู่หลายคนก็สิเห็นดอกคลิปบ่าวฝั่งลาวหรือว่าบ่าว
เห็นก็สิเห็นแต่เฮิงเติบเลยเนาะ
แต่ยามน้ำไห้น้ำหน้าเขาเกี่ยวเขา
แม่น ผู้เพิ่นย่างมาแล้วพี่น้องเพิ่นได้หมักแตงมาให้หลานชายเพิ่นมาให้น้องแทนผู้อืม
โอ้ยใจเด้อเอาดู
ผู้ย่างมาแง่งๆมาแล้วผู้
เออหมกแต่งข้าว
อืมหมักแตง
ดอกมะลิพังว่าวนี่นะ
โอ้ยมันยังแต่มาปลายมัน
เออเจ้าเก็บขายบ่ย่า
มามากกมันนั่นงาไปขายพอดีมันทุกขาผู้
อื
เรียกยาก
ม
นี่มันมีแต่หมากปลายลูกอะนะอ้าวบางร้อย
เอานะแม่ลูกเอาน้ำยานะ
ถูเอาถู ถูก่อน
ถูหญ้าก่อน
เอ
โ
อ
ใจเด้อใจเด้อก่อน
ดย เอาน้ำยาเอิญ
ใจหญ้าบ่ทันได้ล้างให้ได้อค่ะ
ใจเด้อ
หากบ่ได้ใส่อันเคมีดอกมันหมากปลายมันแหละ
อ๋อขอบใจเด้อย่าเด้อวันนี้เนาะ
ใจเด้อว่ะลูก ใจ
เออ
เจ้าคือจ่อยแท้ย่า
จักมันเป็นหยังแหละเนาะภาษานี่
อืม
ภาษานี่เลยแล้วบ่ได้เจ็บแต่ไข้ดอกมันนะ
อืมปีนี้ได้เขาไล่บ่ปีนี้นะ
เออเอื้อยได้แล้ว
รูปหรือได้
รูป
รูปว่าซะ
เบิดตัวนี้เท่านั้นทั้งเทิงได้สองร้อยเท่าไหร่แหละสองร้อยเจ็ดสิบ
อืม
รูปไปหน่อยทาง
รูป
มัน
หน้าลายบ่ลายลูก
หวานบ่แหละ
เขาพอบ่มาเป็นบ่เป็นราคาโอ้ย
หวานบ่
ย่าอ่านปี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 แรกหรือปีก่อนได้เห็นอีแม่เล่าให้ฟังว่าเจ้ามาขึ้นกกคามตะกกนี่บ่
บ่นะเฮาบ่ได้พัดแต่คายเฮาบ่ได้มาขึ้นจักเทื่อ
แม่เฒ่ามาเอาบ่แม่นแม่เฒ่าแม่เฒ่ายังก็
ดอด
เออ
ไป
แม่แม่ของเงินให้แบบนั้น
ดอด
บ่แม่น
ไป
แม่ของเงินยายต่อนั่น
แม่เฒ่าแหลม
เออแม่เฒ่าแหลม
แม่เฒ่าจี้ค่ะ
อืมแม่เฒ่าจีอืม
พระแต่พระแต่ว่าเป็นของเราเฮาบ่ได้มาหลวงเอาจักเทื่อ
อืม
แตง
เออแสดงว่าเฮาอันนะได้ยินอีแม่ว่าว่าเพิ่นตกลงมาแล้วบ่คุ้งดินเพิ่นว่า
จะเข้ามาน้ำแตงบ่
อันนั้นอีแลน
เอ้ยอุ้มร้านเข้ามาเนี่ย
แต่แต่บ่ทันได้ขายให้เราอีแลนลูกแม่ธนูนั่น
เออเออ
เอ้ยอุ้มร้านเข้ามาเนี่ย
มันเขาอ่ะ
มันตกโอ้มันไปงานเดียว งานนึงเลยตกลงมา
เอาเกี่ยวมันจะ
อ่า
ตกพุ่งออกในไปแล้วเจ้าพี่ห้องภาวะสุกมันเข้าไปในอีกพอดีจับ
อืม
บุญมันต่อวะมันมาหาตกกายเลยได้มันว่ะ
แม่น เออ
เวลาจะผัดไฟค่ะมาสุกเขาเขางามมาอีกมันว่ะ
บริจาคเปล่า
อื
อืมพอดีจับปรับโลด
ม เออว่าเป็นไงกับอันนั้นอยู่ได้เนาะ
อัน
เอ้ยเพิ่นก็คุ้มครองหั่นแหละของเพิ่นอยู่นี่
คุ้มครอง อยู่ในอันนี้
เฮาเฮาอยู่ด้วยความสัตย์ซื่อบ่เป็นหยังดอกลอยเอ้ย
แม่นหั้นแหละ
เฮาบ่ได้ที่ซาบางทีอะ
มาดูแล
มันเป็นที่ไผที่มัน
อันนี้ก็พอได้อันซื้อหมกพริกหมกพายอะไรอย่างเอ้ย
ก็แม่นั่นแหละไผคือกันแหละไผก็บ่เห็นไผเขาก็ยังบ่ได้ขายโทษสอบเนาะ
พอได้ซื้อหมกพริกหมกพาย
มันบอกเป็นราคา
<laughs> โลละแปดบาทเลยเด้
เนาะ
แปดบาทได้ย่า
อยู่โคกซี
บ่นะเขารอซื้อนี่
อืม
โลละแปดบาทแล้วขึ้นแล้ว
สิขายอยู่ดอกมวนนั่นแบ่งไว้
อืมและปู่นะเพิ่นอยู่ใช้ปู่นะ
ขาย
ปู่นะปู่นั่นแหละปู่ยังนะ
ฮะจับมา
เล่มนะ
ปู่แลเออปู่แลนะอยู่เพิ่นอยู่ไสย่า
แม่นอยู่ปากเซ่
มาอ่าลอกให้มาลงมา
อยู่ปากเซ่
มาอ่านที่ลอก
เพิ่นบ่ได้อยากมาบ่
คนบ่เป็นมันอยู่ทางป่า
ลอกให้
คนขี้โม่คนบ่เป็นเนาะ
อืม
ว่าแน่ๆแหละเอื้อยน้องในลูกในเมียเบิดยังแต่เธอ
เคยเห็นเพิ่นโพสต์ลงว่าผู้สาวผู้สาวโอ้ยปู่แลมเพิ่นสิเอาเมียแล้วว่ะ
ปลาแบบนี้
มาลูกเฮ้ยจะเอาอะไร
เพิ่นนั่นนะ โอ้ยจนสิได้ลูก
เออ
จนสิได้ลูกแล้วนะ
บาดแบบไรลูก
อืม จูบน้ำหรือเสียง
เดือนสี่นี่
บาดแบบนี้
นั่น
เขาเลื่อยแป้นหายเลื่อยไม้หาย
ลอกมาหาลอกให้ปะมา
เลื่อยให้เจ้านะ
ไปก็กระเทิบนตากผ้าตากแพงแล้ว
อืม
ลอกมันจึงกินง่ายลอกมันจึงกินง่าย
อืม บ่ต้องร้องให้อ่ะบ่ต้องร้องให้
ว่าอยากลอกตีบักหำ ไปเก็บเอา
ย่าย่าเพิ่นเก็บมาให้พี่น้องเอ้ย เมื่อวานเมื่อวานนี่ก็พากันมาเอาอีแม่แน่มาเอา
อืม
อีแม่ก็พาอีแม่เพิ่นพามา
บ่ได้อยู่ ไปหาขี้โต๊กวัน
ได้บ่ย่า
อืมได้อยู่
ฮะ
อืม
ไม่ดังไพ่นี่เลยฮะหรือใคร
ไว้ดังไพ่นี่คันยามเฮาอั่นดังไพ่เดือนเก้าเดือนสิบแบบมันยาก
ปีหน้านี่คือสิบ่ได้แล้วปีหน้านี่ยันปีฮื้อพุ่นแล้วนี่
เออ
ได้บากหน่อยนี่
เอาไว้เอาไว้
ได้ตัดหน่อยนี่ตัดแหละเพราะว่าขึ้นสูงเลยแน่แน่อ่านให้เป็นพุ่มบัดนี้เนาะย่า
โอ้ยพ่อฮ้อนแล้วฮ้อนลงโลกถ้ามันปรุงใหม่
ปงใหม่เลย พูน ข้างเป็นพุงเป็นพุงข้างก็ได้
เอาละเอาไว้
พูนเอาลีกเพิ่นจัดการเลย
อืมบักหามจำน้ำปลา
ถ้าผิดพลาดประกันได้ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนพี่น้อง
โอ้
กดรับชมช่องน้องแทนแน่เนาะพี่น้องเนาะลาเลยเนาะพี่น้องบ๊ายบาย
เอออยู่กับไผ